สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hotdeal นะคะ วันนี้ขออนุญาตพาหนุ่มๆ สาวๆ ที่กำลังเริ่มต้นทำงาน กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง อยากมีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเอง แนะนำให้มาดูที่นี่นะคะ บ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธาม ลำลูกกา คลอง 7 ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขามีทาวน์โฮมตัวใหม่อยากจะแนะนำ โอ้โห ทั้งในเรื่องของ budget ราคานะเป็นมิตรน่าคบหามากๆ หลังนี้ค่ะ ชื่อว่า Winter นะคะ ราคาเริ่มต้นตอนนี้แค่หนึ่งล้านแปดแสนกับอีก สามหมื่น บาทเท่านั้น มีโปรโมชั่นก็คือส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ Air Condition นี่แหละค่ะ แถมให้ทั้ง สาม ห้องนอนเลยนะ สาม เครื่องติดตั้งให้ครบเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอื่นๆอีกหลายรายการเนี่ยมันจะช่วย save budget save งบประมาณในการซื้อบ้านได้หลายบาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเหมาะก็คือในเรื่องของ sizing ในเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอยค่ะ Winter หลังนี้ที่ดินค่อนข้างกว้างนะคะ สิบแปดจุดห้า ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ในบ้านคือ หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร คุณได้ฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ที่จอดรถ สอง คัน นี่ที่จอดรถเขาทำดีด้วยนะ เห็นไหมคะ มีความลึกก็คือเราสามารถถอยรถกระบะ ถอยรถปิกอัพเข้ามาจอดในรั้วบ้านได้สบายๆเลย แล้วเนี่ยจริงๆก็จะมีรั้วตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของ เห็นไหม อุปกรณ์ทำความสะอาดจัดสวนอะไรต่างๆ เอาไปเก็บให้เรียบร้อยได้ ก๊อกสนามก็มีสำหรับงานซักล้าง สำหรับรดน้ำต้นไม้หรือว่าล้างรถ สะดวกสบายอย่างแน่นอน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกัน น่าอยู่เลยทีเดียวแหละ ลงตัวมากๆ เข้ามาดูค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ภายในทาวน์โฮม Winter ของบ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธาม ลำลูกกา คลอง 7 นะคะ คือบรรยากาศภายในทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยปลอดโปร่งสบาย แล้วก็น่าอยู่ด้วย เพราะว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยการรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในตัวบ้าน ทั้งประตูด้านหน้าหน้าต่างด้านหลังเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็รวมถึง Layout Floor Plan ของชั้นล่างที่เป็น Open Space นี่กว้างๆแบบนี้เลย ซึ่งมันทำให้เราจัดพื้นที่การใช้สอยการใช้ชีวิตได้ง่ายด้วยนะ อ้อ รวมถึงความกว้างของตัวบ้านค่ะ ห้า เมตรเลยทีเดียวแหละ โอ้ แบบนี้อยู่สบาย เนี่ยโซนด้านหน้าตรงนี้สามารถเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน เป็น living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัวสบายๆเลย ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือดูค่ะ ในส่วนของตำแหน่งบันได เชฟของบันไดที่เป็นรูปตัว ยู เนี่ย เห็นไหมคะ ได้พื้นที่สำหรับ built-in ชั้นวางทีวี งานระบบต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็หลุบเข้าไปแบบนี้เนี่ยมันทำให้ระยะห่างระหว่างโซฟากับชั้นวางทีวีเนี่ยกว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะสามารถนั่งดูทีวีจอใหญ่ๆ ได้แบบสบายตาไม่เวียนหัวอย่างแน่นอน อ่ะ เข้ามาด้านในเห็นไหมคะ โอ้โห ความลึกก็ได้ด้วยนะ จะเป็นพื้นที่สำหรับโต๊ะอาหารค่ะ สี่ที่นั่งเนี่ยกำลังเหมาะนะสำหรับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน แล้วก็สำหรับขนาดของครอบครัวด้วย การวางโต๊ะอาหารจะเป็นแนวขวาง หรือว่าจะเป็นแนวยาวได้หมดค่ะ พื้นที่เหลือเฟือ ด้านหลังตรงนี้สามารถ built-in ในส่วนของชั้นวางของ หรือว่าจะเป็นตู้เก็บของขึ้นไปสูงๆด้านนี้ก็ทำได้ แล้วส่วนด้านนี้ก็มีพื้นที่เตรียมไว้ให้ค่ะ อ่า เรียกว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ก็แล้วกัน ก็คือสำหรับครอบครัวเริ่มต้นนะ อาจจะยังไม่เน้นเรื่องของการทำกับข้าวทำอาหารสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็อาจจะ built-in ให้เป็นครัวฝรั่งอยู่ภายในบ้านก็ได้ เอาไว้เตรียมเครื่องดื่ม เอาไว้ทำอาหารง่ายๆ อุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าคุณต้องการจะทำห้องครัวจริงๆ อยากทำในบ้านนี่แหละ ไม่อยากทำข้างนอก ข้างนอกฉันจะเอาไว้จัดสวนปลูกต้นไม้สวยๆ ได้ค่ะ สามารถกั้นเป็นผนังกระจกก็ได้นะ เวลาทำอาหารก็เราก็ปิดไป กลิ่นควันก็ไม่รบกวนพื้นที่อื่นๆ หรือตรงนี้ฉันอยากจะทำเป็นห้องทำงานส่วนตัว ให้มันมีความเงียบๆ ให้มีความเป็น private นิดนึง ได้ค่ะ จัดได้เลย แล้วส่วนห้องครัวไทยเราก็โยกไปไว้หลังบ้าน แน่นอนลานซักล้างของทาวน์โฮม สอง เมตรเป็นมาตรฐาน สามารถออกแบบห้องครัวชุดครัวสวยๆ ตามแบบที่คุณชอบได้เลย แล้วทีนี้ห้องน้ำชั้นล่างทำได้ดีด้วยค่ะ ดียังไง ดีตรงที่ฟังก์ชันครบเลยนะ แยกโซนแห้งกับพื้นที่ shower ได้ชัดเจนเลยทีเดียวแหละมาบนชั้นสองค่ะ อืม โห สวยนะเนี่ย ฟังก์ชันข้างบนนี้ของแบบบ้านทาวน์โฮม Winter บ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธาม ลำลูกกา คลอง 7 สามห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำที่แชร์ร่วมกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยแน่นอนว่าเป็น full function แยกโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานห้องน้ำในช่วงเวลาที่อาจจะเป็นชั่วโมงเร่งด่วน peak time เนี่ยก็สบายค่ะ สามารถแบ่งไปใช้ห้องน้ำชั้นล่างได้ โอ้โห สะดวกอยู่แล้ว แล้วก็แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ห้องนอนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมีความอิ่ม มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยห้องนอนที่สอง นี่ค่ะ ห้องนอนที่สอง เห็นไหม ไซซิ่งจะได้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตส่วนตัว การพักผ่อนส่วนตัวเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายขึ้นนั่นเอง โอ้ ไซซิ่งลงตัวนะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สามบ้างเป็นยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมห้องนอนที่สาม ก็คือพื้นที่เนี่ยรองรับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน สามฟุตครึ่ง สบายๆลงตัวค่ะ หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะ ปรับเปลี่ยนการใช้สอยการใช้งานได้ตามที่ต้องการอ่ะทีนี้ไปดูไฮไลท์ของเรา Master Bedroom โอ้ วันนี้เอาไว้สุดท้ายท้ายสุดพิเศษมากๆ Master Bedroom อยู่โซนด้านหน้านะคะ โอ้ กว้างเลยแหละ ห้า เมตร เท่ากับหน้ากว้างของตัวบ้าน เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตส่วนตัวของเจ้าของบ้าน สะดวกสบายหายห่วงอย่างแน่นอน อ่ะ โซนนี้เห็นไหมคะ การออกแบบหน้าต่าง วางเตียงแนวนี้นะคะ หัวเตียงก็เป็นด้านทึบพอดี แล้วก็ปลายเตียงนี่ งานระบบสำหรับชั้นวางทีวี built-in เพิ่มเติมได้ เตียง king size นะคะสำหรับห้องนี้วางได้สบายๆ แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet เห็นไหมคะ ผนังทึบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ built-in ตู้เสื้อผ้า โอ้โห ทำเป็นห้องแต่งตัวได้เลยนะ แล้วก็ได้แสงธรรมชาติจากหน้าต่างบานใหญ่ๆ ที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้ คือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาออกแบบจัดวางให้เราสามารถจัดบ้านจัดเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวแหละสำหรับการอยู่อาศัยในชีวิตจริงนะคะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ อย่างน้อยเราก็จะได้บรรยากาศได้สภาพแวดล้อมที่ทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าวันว่างๆ กิจกรรมแก้เบื่อก็มีค่ะ ไม่ต้องออกไปไหนไกลเลย มีคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำ มี fitness room เนี่ยมีพื้นที่สวนพักผ่อนเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ คือเช้าๆเย็นๆเนี่ยชวนเด็กๆออกมาที่สนามเด็กเล่นออกมาเดินเล่นมาจ็อกกิ้ง คือใช้เวลาว่างให้ห่างจากหน้าจอโทรศัพท์ จอ iPad จอแท็บเล็ต หรือว่าจอคอมพิวเตอร์บ้าง มันก็เป็นอะไรที่ดีทั้งต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนั่นเอง รวมถึงการรักษาความปลอดภัยนะคะ ที่นี่ได้มาตรฐานเลยทีเดียวแหละ รปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลการเข้าออก แล้วก็พื้นที่อื่นๆทั่วทั้งโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอุ่นใจค่ะ หายห่วงเลยทีเดียว ส่วนเรื่อง location หรือว่าตำแหน่งที่ตั้งของโครงการบ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธาม ลำลูกกา คลอง 7 ก็มีความสะดวกสบายในการเดินทางพอสมควรนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยเราสามารถเดินทางเข้าออกจากสองด้านเลยนะ ก็คือมาทางฝั่งของลำลูกกาก็ได้ มาทางฝั่งของรังสิตนครนายก หรือว่าธัญบุรีก็ได้อยู่ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย โอ้โห เข้าวงแหวนปุ๊บก็สามารถต่อเนื่องเข้าทางด่วนฉลองรัชเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมืองได้เลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณโดยรอบของโครงการ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเยอะมาก ตลาดชัชวาลนะคะ เป็นตลาดขนาดใหญ่ คือของกินของใช้ ร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อเนี่ยเยอะแยะจริงๆ แล้วก็รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ซี จี เอช โอ้ อันนี้โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ โรงเรียนระดับประถม มัธยม ขึ้นไปจนถึงมหาวิทยาลัย คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอยู่ในรัศมีที่เราสามารถเดินทางเข้าถึงได้ไม่ยากค่ะ และอย่างที่บอกทาวน์โฮม Winter ของที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามันรองรับกับการใช้ชีวิตของหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีนะ ตั้งแต่การออกแบบการตกแต่ง facade ด้านหน้าที่เป็น Modern Minimal เนี่ยเรียบง่ายดูดี คนรุ่นใหม่น่าจะชอบเลยทีเดียวแหละ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน สะดวกสบายค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน แล้วก็จอดรถปิกอัพในรั้วบ้านของเราได้อย่างสบายๆด้วย ราคาเริ่มต้นตอนนี้นะคะ หนึ่งล้านแปดแสนกับอีก สามหมื่น บาท แล้วก็จะมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะ ห้องนอนข้างบน สาม ห้องนอน แถมแอร์ติดตั้งให้ครบทุกห้องนอนเลย แล้วก็รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอื่นๆ อีกหลายรายการ โอ้โห คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยน่าสนใจค่ะ คุณหนุ่มๆสาวๆ คนที่กำลังจะมีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองนะคะ แวะเข้ามาดูได้เลยที่นี่บ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธาม ลำลูกกา คลอง 7 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ